นี่ค่ะขออนุญาตแนะนำสูตรของพี่สาวนะคะ เมนูวันนี้ของเราคือปอเปี๊ยะสดมันไม่ได้ง่ายมากที่จะได้ ต่อให้คุณไป Google ทำหรีดรับประกันว่าไม่มีทางที่จะได้สูตรเท่าวันนี้และที่สำคัญที่สุดท่านสามารถสร้างอาชีพในวันนี้ได้เลย เมนูวันนี้ของเราคือปอเปี๊ยะสดได้ยินคำว่าปอเปี๊ยะสดก็จะนึกถึงแป้งโรตีสายไหมซึ่งแป้งโรตีสายไหมเนี่ยจริงๆไปห่อปอเปี๊ยะทอดก็อร่อยแต่ปอเปี๊ยะสดหรีดเชื่อว่าทุกคนจะนึกถึงเส้นยาวๆมีถั่วงอกมีกุนเชียงมีแตงกวามีหมูตั้งแล้วก็น้ำราดบางที่ก็เข้มเชียบางที่ก็จืดมากบางที่ก็ไม่อร่อยเลยไม่มันมันไม่อร่อยทั้งน้ำและมันไม่อร่อยทั้งตัวแป้งแต่วันนี้หรีดขอบอกเลยว่าวันนี้หรีดตั้งใจมากและหรีดอยากจะมอบสูตรนี้แต่มันไม่ใช่สูตรของหรีด ก็ต้องยอมรับนี่ค่ะขออนุญาตแนะนำสูตรของพี่สาวนะคะ มันไม่ได้ง่ายมากที่จะได้ ต่อให้คุณไป Google ทำ หรีดรับประกันว่าไม่มีทางที่จะได้สูตรเท่าวันนี้หรือคุณจะทำวันนี้เก็บได้กี่วัน
อ่าถ้าพูดถึงอยู่ในฟิตนะคะ แนะนำได้ สี่อาทิตย์
สี่อาทิตย์เลยนะคะเก็บได้เลย freezer เริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรก
เดี๋ยวขอสอบถามได้ไหมครับแล้วปัญหาของ ของทั่วไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตัวปอเปี๊ยะ
ปัญหาทั่วไปเกิดอะไรขึ้นหนึ่งไส้ที่ใช้วัตถุดิบอาจจะไม่ใช่พรีเมียมมากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหมูตั้งหรือกุนเชียงนะคะมันไม่อร่อย มันไม่หอมพอคือทุกอย่างต้องคัดพรีเมียมตั้งแต่ข้างในถั่วงอกถั่วงอกดิบก็ไม่ได้ถั่วงอกเละไปก็ไม่ได้ห่อนานเกินไปก็ไม่ได้เพราะกลิ่นถั่วงอกจะเน่า
อ่าจ้ะ
ทุกอย่างต้องคำว่าปอเปี๊ยะสดนะคำว่าสดเนี่ยทุกอย่างต้องสดคือ ถั่วงอกต้องลวกใหม่ๆไม่ใช่ลวกตั้งแต่เช้ามาทำสามโมงอันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ได้เลย
มันจะออกเปรี้ยวๆนี่ค่ะไข่เหมือนกันไม่ใช่ทำตั้งแต่เช้ามันก็จะกลายเป็นแห้งๆกัดลงไปก็ไม่อร่อย นี่ค่ะเห็นไหมนี่คือกุนเชียงใช่ไหมเจ๊ติ๋มอ่ะเดี๋ยวยังมีหมูตั้งอีกอันนี้หมูตั้ง
ใช่ หมูตั้งหมูตั้ง นะ
แล้วกุนเชียงก็ต้องคัดสรรอย่างดีแล้วก็หั่นให้ได้ยาวๆแบบนี้ นี่คือตัวไส้คำว่าปอเปี๊ยะสดแป้งเหมือนกันคุณถือมาวางไว้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็จบเหมือนกันเพราะว่ามันแข็ง ทุกอย่างต้องพอดีพอดีคำว่าปอเปี๊ยะสดเนี่ยถึงเอาพลาสติกมาปิดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวลมเดี๋ยวอะไรก็จะเข้ามา มาถึงตัวน้ำจิ้มค่ะ นี่กระเทียมบางคนเห็นปั๊บก็นำกระเทียมเนี่ยไปปั่นเลย ซึ่งไม่ใช่ ปลุกตื่นปลุกตื่นกระเทียมต้องมาปลุกตื่นมา ตรงนี้
ปลุกยังไงครับ
ปลุกคั่วให้หอม
ต้องคั่วให้กระเทียมหอมค่ะ คือนี่คือคำว่าปลุกตื่นประมาณนี้ คั่วเลยให้มันกระเด้งสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง แล้วต้องเป็นกระเทียมไทยโอนลี่
ไทย
กระเทียมจีนจบเลย เพราะอะไรความหอมไม่ปรากฏ
ไม่มี
นะคะอ่ะคั่วเลย ตรงนี้ต้องคั่วจนกระทั่งกระเทียมนั้นหอม ไฟรุนแรงไปก็ไม่ได้ นี่คือความพิถีพิถันของการทำนี่นะคะ นี่ปึ๊บ สังเกตอย่างไร สังเกตเดี๋ยวมันจะออกเหลืองเหลืองกระเด้งกระเด้ง
จะรู้ได้ไงว่าคั่วแล้วมันได้ได้ที่แล้วอะครับ
มันจะออกเป็นเหลืองค่ะเนี่ยตรงนี้ค่ะ
มันจะออกเหลือง
ตรงตรงตรงกระเทียมขาวๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกเหลือง แม้กระทั่งอันที่มีเปลือก มันก็จะกระเด้งกระเด้งออกเหลือง เอาเปลือกทิ้งไหม ไม่ทิ้งนะคะ
จุดเด่นก็คืออยู่ตรงเปลือกด้วย
อ่า
เพราะมันหอม
บางคนอ้าไปลอกปอกเปลือกเลย no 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 อันไหนเปลือกหลุดช่างมัน อันไหนมีเปลือกเก็บไว้แบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ มันเริ่มสะดุ้งแล้วเห็นไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ค่ะ มันจะออกมาเป็นเหลืองๆนี้ แต่ไม่ใช่ไหม แล้วนำกระเทียมนี้ทั้งหมด นี่ค่ะ เห็นไหม มันก็จะเด้งๆนิดหนึ่งเห็นไหม
นะ
กระเด็นกระดอนละ
อ่าใช่ใช่นี่แหละตรงนี้แหละจุดเด่น
หอมละอ่า ต้องได้ยินเสียงเปาะแปะ พอเปาะแปะปั๊บจากกระเทียมเหี่ยวเหี่ยวรีบรีบ มันจะอ้วนขึ้นทันที ปิดไฟ ไปละไปไหนคะ ไปปั่นนะฮะ ร้อนๆแบบนี้เลย ขออนุญาตค่ะ มาเข้าปั่นเลย เทลงไป แล้วตามมาติดๆด้วยพริกชี้ฟ้า นี่เลยนะคะ เอาสัดส่วนยังไงดีนะเจ๊ติ๋มบอกหน่อยสิ อ่ะบอกแฟนๆนิดนึง
สัดส่วนก็ดูเราเราดูจากกระเทียม
สัดส่วนกระเทียมสักเท่าไหร่ ค่ะ
ถ้าทำหม้อใหญ่ต้องใช้ถึงสองขีด
ค่ะ อ่า
แต่อันนี้เราทำเป็นแบบ
เล็กๆอืม
เล็กๆก็อาจจะแค่ครึ่งขีด
อ่า ครึ่งกลีบแล้วส่วนอันนี้
อ่า อันนี้ก็ประมาณห้าเม็ด
ห้าเม็ด อ่าพริกแดงห้าเม็ด
ห้าเม็ด เพราะ
นี่
เรารสจัดจ้าน
เราไม่ต้องไปเอาไส้ออกนะคะไส้ต้องอยู่นะคะเสร็จแล้วปั่นได้ไหม
ไส้ออกไม่ได้เลย อ่า
ไม่ได
ปั่นไม่ได้
้ ต้องเอาน้ำเย็นใส่นิดนึง
อ่า
เพื่อเป็นการไปตัวประสานทำให้เกิดการปั่นเกิดขึ้น ประมาณนี้ เสร็จแล้วปิดฝาปั่นเลย ปึ๊บ
อ่า
นี่ค่ะ ปั่นจนละเอียดเนียน เชื่อไหม หอมมาก หอมกระเทียมหอมพริก เป็นการปลุกตื่นเรียบร้อย แล้วกลับไปไหน กลับไปที่กระทะใบเดิม อ่า มา ใบเดิมเลย ตอนนี้แหละค่ะ ตัวสำคัญละ นี่ ปึ๊บ
อ่าเติมน้ำหน่อยน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุป
อ่าเติมน้ำหน่อย อ่า
อันนี้ต้องใช้น้ำซุป
จากอะไรเจ๊ติ๋ม
จากเอียเล้ง
อ่า เอี้ยเล้งนะคะ ก็คือซี่โครงหมู กระดูกหมูของเรา
ต้องล้างสะอาดกรองให้อย่างดี
นี่ นี่ เพราะว่าผลิตเสียดาย กระเทียมกับพริก นะคะ ประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะไปกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเคี่ยวละ
อ่า
หรีดต้องบอกก่อนนะหรีดเป็นคนไม่ชอบมีอะไรเครื่องตวงวัด เพราะถ้าเครื่องตวงวัดเนี่ยนะคะต้องไปทำเค้กทำคุกกี้
มัน มันมันยุ่ง
อ่าอันนี้มันต้องแบบหยิบมืออะไรประมาณเท่าไหร่ประมาณนั้นค่ะเขาถึงบอกว่ารสมือใครรสมือคนนั้นนะ แต่ว่าดู texture มันประมาณนี้เพราะเดี๋ยวมันจะต้องเหนียวอีกนิดหนึ่ง หรือจะต้องน้ำอีกสักนิดไหมเจ๊ติ๋มอ่าเพราะเดี๋ยวมันจะไปเจอกับแป้งอ่า มันต้องไปเจอแป้งอีกหน่อยอ่า อันนี้หรีดเผื่อนะคะเพราะว่าพอเดี๋ยวมีแป้งปั๊บมันก็จะเหนียวเหนียวนึกออกไหมมันก็จะข้นๆ
น้ำซุปนี่มันทำให้หอมและอร่อย
ใช่เพราะมันได้รสชาติไงเพราะเอี้ยเล้งมันหวานเหมือนกับน้ำ
หวานโด หวานไม่ต้องใส่ไอ้เครื่องปรุงรสปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นอ่าตอนนี้ก็เราก็
อ่า
ใช้ซอสปรุงรส
อืม อันนี้นะคะอยู่ในกระทะอยู่นะคะ
นี่ตวงสองช้อนนะ
ใส่ซอสปรุงรส อ่ะสองช้อนเหรอ
อ่าสองช้อน
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสองพอละอ่า
สองอ่าน้ำมะขามหน่อย
อ่าน้ำมะขามก็จะออกอมเปรี้ยวนิดนิด น้ำมะขามนะคะก็ไม่ใช่เปรี้ยวมากจนเกินไป
เออ พอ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 
อ่ะ น้ำนี้ต้องมีหวานนิดนิด แต่ไม่ใช่เข้าปากหวาน หวานปลายลิ้น แล้วก็เปรี้ยวตอนกลืน มันต้องได้ประมาณนั้นเลยอันนี้แต่งสีเท่านั้นซีอิ๊วหวานดำ ให้ต้องการเกิดสีดังนั้นกระจิตเดียวพอค่ะ อ่าเอาละเนี่ยเคี่ยวไป
จุดเด่นนี่ที่อื่นไม่ใช้น้ำตาลตัวนี้
อื
เขาจะใช้ตัวนี้อย่างเดียว
ม
มันก็จะหวานแหลม
อืม จ้า
แต่ อ่าเนี่ยที่เขาทำทั่วไปก็คือหวานแหลม
คือก็จะใช้น้ำตาลปี๊บเลยแต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดง
อันนี้เราใช้หวานหวานหวานหอม
น้ำตาลทรายแดงนึกถึงเต้าหวย เต้าหวยจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือเฉาก๊วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ
นิดเดียว
อ่าน้ำตาลปี๊บ
อ่านิดเดียว
พอละไม่ต้องเยอะ
อ่า
แค่นั้นพอ นี่เลยเคี่ยวต้องให้ได้นี่เลยนะคะนี่ปึ๊บ
เริ่มหอมละ
อ่า
เริ่มหอมละ
อ่าเดี๋ยวต้องตามมาติดๆด้วยน้ำตาลทรายแดง พอใส่น้ำตาลทรายแดงปั๊บสีจะเปลี่ยนจากสีแดงๆจะกลายเป็นสีค่อนข้างจะเข้มขึ้นนิดหนึ่งอาจจะเต็มดูจากไหนจึงเติมน้ำซุปอาจะได้บอกกับแฟน
ดูจาก เครื่อง
ๆอ่า
เวลาเราเคี่ยวเนี่ยมันข้นขึ้น
อืม
เราจึงเติมเพื่อจะไปเติมปรุงแต่งแป้ง
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันข้นเกินไปใส่แป้งเหนียวเลย
แป้ง อ่าแป้งคนอื่น
อ่า
ไม่ใช้แป้งนี้อันนี้บอกเฉพาะ ที่นี่ที่เดียวก็คือแป้งข้าวเจ้า
อืม อืม ที่อื่นอาจจะใช้แบบแป้งเหมือนแป้งราดหน้าแป้งข้าวโพด
เอ่อแป้งราดหน้าแป้งแป้งมันพวกนี้มันจะ
อ่า อ่ะทำไมถึงต้องเป็นแป้งนี้เจ๊ติ๋ม
แป้งนี้ มันอยู่ได้นาน
อ๋อ
แล้วก็เกาะตัวปอเปี๊ยะ
อ๋อมีหน้าราดหน้ามันถึงคืนตัวไง
อ่า ยิ่งกินแล้วยิ่งอร่อย
อืม
คือแป้งโบราณ
นี่เลย แต่ต้องระวังในการใส่นะคะเพราะว่ามันหนืดเร็ว อืมอันนี้ต้องแบบสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนิดหนึ่ง เอาละ
อ่า
ก่อนที่เราจะไปเติมน้ำตาลหรีดก็จะขออนุญาตถอดแมสชิมนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะได้รู้รสชาติหน่อยก่อนที่จะเราจะลงน้ำตาลจะได้รู้ว่าเราควรจะลงน้ำตาลสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องเผื่ออะไรเผื่อหนืดด้วยนะคะเอาละเดี๋ยวน้ำตาลลงได้เลย
มีเปรี้ยวหน่อยไหม
อืมมีเปรี้ยวแล้ว
โอเคแม่แจ๋ว
เปรี้ยวนำมาเรียบร้อยอืม แล้วไม่ใช่แบบเปรี้ยวโดดไม่ใช่เปรี้ยวน้ำส้มสายชู
นี้
อืมแต่ต้องไม่หวานมากเกินไปอ่า สังเกตนะคะสีจะเริ่มเปลี่ยน จะออกเป็นน้ำตาลเข้มแล้ว
ต้องเคี่ยวตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเคี่ยวตลอดเวลาหยุดไม่ได้พอหยุดปุ๊บ
ต้องเคี่ยวตลอดเวลาค่ะ
มันจะไหม้ก้น
เอาละเดี๋ยวจะลงแป้งละ ก่อนลงแป้ง นี่หรีดต้องมั่นใจว่าใช่
ขอนี่นิดนึง
อ่าน้ำซุปอีกนิดนึง โอเคพอน้ำซุปอีกนิดเราก็ต้องเร่งไฟทันที เดี๋ยวจะชิมแล้วว่าความหวานของน้ำตาลทรายแดงกับหวานน้ำตาลปี๊บที่เราใส่ลงไปมันได้ harmony กับความเปรี้ยวตัวน้ำมะขามหรือยัง Yes เลิศเลิศเลิศใช่เลยเอาละตอนนี้เราจะเริ่มลงแป้งละ อืม
ดีดีนิดนึง
อ่าตอนเราลงนี่นะคะไฟรุนแรงไม่ได้เดี๋ยวเราจับไม่ได้ นี่คือแป้งข้าวเจ้า ค่อยค่อยลง
วนต้องวนไปเลยห้ามวนกลับ
อืม อืม เห็นไหมฮะสังเกตความหนืดเริ่มมาละ มาละอืม ปึ๊บ แป๊บหนึ่งอาจจะอีกนิดหนึ่งอืม ต้องอีกกระจิตหนึ่งแป้งต้องสุกนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นแป้งข้าวเจ้า อีกกระจิตหนึ่ง อืมเนี่ยอย่างเงี้ยได้เลย นี่ค่ะเหนียวเหนียวหนืดหนืดเห็นไหมคะนี่อืม อ้าวให้เจ้าของสูตรเขาชิมหน่อย อืม อ่ะ
อืมอร่อย
รสชาติเป็นไง
ครบสูตรเลย
อืม นี่แหละค่ะทั้งหมดนี้สามารถเก็บได้เป็นเดือน คุณสามารถนี่ทำเป็นน้ำราดปอเปี๊ยะสดบายบายใครก็ได้เลยนี่ค่ะ เสร็จสิ้นแล้ว จบละนี่คือเรื่องของน้ำคอยเสร็จแล้วเราจะใส่ตัวบีบ นี่ไงก็มาบีบแบบนี้แล้วก็ตักใส่แต่ว่าหรีดจะคอยให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวก็มาใส่แล้วก็มาบีบได้เลยอ่ะตอนนี้ตั้งหลักไว้เรามาทำตัวไส้กันตอนนี้ก็ทำการห่อละ แน่นอนค่ะแผ่นนี้ก็เป็นแผ่นแป้งทาน ปอเปี๊ยะไอโรตีสายไหมอะประมาณนั้นเลยอันนี้ก็ต้องเลือกเจ้าไหมเจ๊ติ๋ม
ต้องเลือก ไม่งั้นไม่ไม่ไม่มันจะหยาบ
ต้องให้เป็นยังไง
อันนี้มันจะละเอียดพอพอหยาบปุ๊บเราทานปุ๊บมันจะโดนเม็ดแป้งอ่ะ
อ๋อ
เม็ดแป้งที่เขาทำอ่ะ
อันดับแรกถั่วงอกนี่ไงหลีถึงบอกว่าถั่วงอกเนี่ย ห้ามนึ่งหรือต้มไว้ก่อนไม่ได้แล้วก็แตงกวา แล้วก็ตามด้วยพริกอันนี้ยาวไปนิดหนึ่งอ่าแล้วก็หมูตั้ง แล้วก็กุนเชียง เนี่ยค่ะเสร็จละทำการห่อค่ะ ยิ่งแน่นยิ่งดี ห่อไว้เลย ตั้งไว้หนึ่งห่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราได้หั่นทีเดียว เอาละมาตัดกันเลย นี่ค่ะพอแน่นปั๊บใช่ไหมคะปกติต้องซีลถ้าเรายังไม่ทานแต่อันนี้เราจะทานเลยสดสดกันเลย ปึ๊บ อืม อันนี้เอาออก นี่เลย อันนี้ตรงบางๆที่มีแต่แป้งอย่างเดียวไม่เอา ทานแล้วต้องได้อะไรด้วยไม่ใช่โอ้แป้งก็เอาไม่เอานะคะไม่คุ้มท้อง อ่ะ ปึ๊บ อืม เสร็จแล้วยังไงต่อคะก็มาแต่งเลย มีไข่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ อ่านึกออกเลือนล้างยังว่าเวลาเราสั่งมันหน้าตาประมาณนี้ปอเปี๊ยะสด
อย่างนี้ถ้าเกิดคนที่บ้านชอบใส่อะไรเพิ่มเติมก็ไปใส่กันเอาเองได้
เช่นนะคะ
ใช่
คือถ้าเราไปเปลี่ยนมันก็ไม่เป็นปอเปี๊ยะสด อ่าเนี่ยจบละเสร็จแล้วก็ปู เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยที่มีปูจะไปเปลี่ยนเป็นหมูแดงก็ไม่อร่อยละ มันต้องเป็นปูมันไม่เข้าอืม
มันไม่เข้า
อืมจบ เสร็จละเรียบร้อยเดี๋ยวราดน้ำเสร็จสิ้น อ่าบีบน้ำราดลงไปนะจ๊ะ มันอร่อยตรงนี้แหละค่ะรีบอกเลยว่าปอเปี๊ยะเนี่ยใครๆก็ห่อได้ไส้ก็ไปซื้อมาก็ทำได้แต่น้ำซอสไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายเลย
ที่อื่นมันจะไม่เกาะ มันจะลงไปที่จานเลย
นี่เห็นไหม เกาะตัวอย่างดี ตัวน้ำบีบละแต่ปกติแล้วบางท่านก็จะทานคู่นะกับตัวมัสตาร์ดด้วยนี่ ก็ใส่เนี่ยคือสำเร็จรูปแล้วคุณจะจัดแบบไหนนะคะแพคเกจจิ้งแบบไหนหรีดว่าออกมาก็ดูสวยแต่ข้อที่สำคัญที่สุดหรีดต้องขอบอกเลยว่า ตัวปอเปี๊ยะเนี่ยไปซื้อแป้งมาไปซื้อกุนเชียงมาซื้อหมูตั้งมาถั่วงอกลวกเองแตงกวาหั่นก็จบใครก็ทำได้ แต่ทีเด็ดอยู่ที่น้ำซอส ซึ่งน้ำซอสตัวนี้ถ้าท่านทำได้สูตร yes ท่านก็เก็บได้เป็นเดือนหรีดบอกเลยว่าวันนี้หรีดตั้งใจมากๆชวนพี่สาวมาเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่จะมามอบสูตรจริงๆให้เนื่องจากมหันตภัยโควิดอยู่กับเรามาปีนี้ปีที่สองแล้วก็ยังไม่รู้ว่าปีนี้จะจบหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามหรีดอยากมอบจริงๆเพื่อให้ทุกท่านได้ไปอิ่มสุขกับเมนูปอเปี๊ยะสดที่คุณจะไม่เคยได้รับประทานด้วยน้ำซอสอร่อยแบบนี้และที่สำคัญที่สุดท่านสามารถสร้างอาชีพในวันนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่งให้หน่อยนะคะ